แสงสีทองของดวงอาทิตย์ยามอัสดง สาดส่องลงมากระทบยอดใบโพใหญ่ที่ตั้งตระหง่านอยู่หน้าโรงงานทอผ้าบงกฎไหมไทย ใบโพสีเขียวแก่พลิ้วไหวตามแรงลมร้อนในช่วงปลายฤดูแล้ง เสียงนกกาบินกลับรัง ประสานกับเสียงเครื่องจักรทอผ้าที่ดังระงมเป็นจังหวะ ฉึกฉัก ฉึกฉัก ราวกับหัวใจของสัตว์ร้ายขนาดมหึมาที่กำลังทำงานอย่างไม่รู้จักเหน็ดเหนื่อย กลิ่นครามย้อมผ้าและกลิ่นไหมต้มลอยอบอวลไปทั่วอาณาบริเวณ สร้างบรรยากาศที่ทั้งขลังและน่าเกรงขามในเวลาเดียวกัน ภายในห้องทำงานกระจกใสที่สามารถมองเห็นพนักงานทุกคนในลายผลิต คุณนายบงกฎหญิงวัยกลางคนผู้เป็นเจ้าของอาณาจักรแห่งนี้ ยืนกอดอกมองดูคนงานด้วยสายตาคมกริบดั่งเหยี่ยว นางสวมชุดผ้าไหมมัดหมี่สีม่วงเปลือกมังคุดทอลายโบราณราคาแพงระยับ ตัดเย็บเข้ารูปอย่างปราณีต ขับเน้นความสง่างามและความดุดัน ชายผ้าซิ่นยาวกรอมเท้า สวมเข็มขัดทองคำแท้เส้นโตที่เอว บนคอระหง สวมสร้อยเพชรน้ำงามที่เปล่งประกายแข่งกับแสงไฟนีออน ผมเกล้าม้วยตึงเป๊ะ ไม่มีไรผมหลุดรุ่ยแม้แต่เส้นเดียว แสดงถึงนิสัยเจ้าระเบียบและไม่ยอมอ่อนข้อให้ความผิดพลาดใดๆ บัญชีเดือนนี้ทำไมตัวเลขค่าด้ายดิบมันถึงโดดขึ้นมา เสียงเย็นเยียบของคุณนายบงกฎเอ่ยขึ้นทำเอาเสมียนสาวหน้าซีด แต่ก่อนที่เสมียนจะตอบ ประตูห้องทำงานก็เปิดออก ร่างของเสี่ยเกรียง สามีหนุ่มรุ่นลูกที่ใครๆต่างนินทาว่าเป็นแมงดาปีกทอง ก็เดินเข้ามาอย่างวางก้าม เสี่ยเกรียงสวมเสื้อเชิ้ตผ้าไหมสีแดงสด พิมพ์ลายกราฟิกฉูดฉาด ปลดกระดุมเม็ดบนโชว์สร้อยทองเส้นเท่าโซ่รถจักรยานที่คล้องพระเลี่ยมทององค์ใหญ่ กางเกงสแล็กสีดำเงาวับ รองเท้าหนังหัวแหลมราคาแพงที่ขัดจนมันปลาบ ผมใส่เจลปาดเรียบแปล โธ่คุณพี่บงกฎครับ จะเครียดอะไรนักหนา เย็นมากแล้ว พักผ่อนเถอะครับ เสี่ยเกรียงเอ่ยเสียงหวานเลี่ยน พยายามจะเดินเข้าไปบีบนวดไหล่ภรรยา คุณนายบงกฎเบี่ยงตัวหลบด้วยความรังเกียจที่ปิดไม่มิด อย่ามาแตะฉัน มือคุณมันมีแต่กลิ่นน้ำหอมราคาถูก แล้วนี่จะไปไหนอีก แต่งตัวเหมือนลิเกหลงวิก เสี่ยเกรียงชะงัก หน้าเจื่อนลงเล็กน้อย แต่รีบปั้นยิ้ม แหม ผมก็ต้องออกไปติดต่อลูกค้าสิครับ คืนนี้อาจจะดึกหน่อยนะพี่ สายตาของคุณนายบงกฎมองสามีอย่างรู้ทัน ติดต่อลูกค้าหรือติดต่ออีตัวที่ไหน เอาเถอะ จะไปตายที่ไหนก็ไป แต่อย่าลืมว่าพรุ่งนี้วันจ่ายเงินค่าเครื่องจักร10 ล้าน อย่าทำอะไรให้เสียเรื่อง ทันทีที่เสี่ยเกรียงเดินออกจากห้องทำงานด้วยความคับแค้นใจ เขาตรงดิ่งไปยังห้องชงกาแฟเล็กๆ ที่มุมตึก ที่นั่น วิยดา เลขาสาวหน้าห้องของคุณนายบงกฎกำลังยืนรออยู่ เธอเป็นหญิงสาววัย 20 ปลายปลายๆรูปร่างเย้ายวนในชุดเดรสสั้นรัดรูปสีครีมผ่าข้างสูง โชว์ขาขาวเนียน สวมเสื้อคลุมลูกไม้สีดำบางเบาทับไว้หลวมๆ ใบหน้าแต่งแต้มด้วยเครื่องสำอางจัดจ้าน ปากสีแดงสดเคลือบกลอสแวววาว โดนอีแก่มันด่ามาอีกแล้วล่ะสิคะเสี่ย วิยดาเอ่ยเสียงกระซิบพลางเบียดตัวเข้าหาเสี่ยเกรียง เสี่ยเกรียงขบกรามแน่น เออ กูเบื่อเต็มทนแล้ววิ วันๆจ้องจับผิดกูเหมือนนักโทษ เงินทองกูก็ใช้ได้แค่วันละไม่กี่พัน ทั้งที่โรงงานนี้กูก็ช่วยดูแลความเรียบร้อย ใจเย็นๆสิคะเสี่ย วิยดาลูบไล้แผงอกของชายหนุ่มเบาๆ คืนนี้ทุกอย่างก็จะจบแล้ว แผนที่เราคุยกันไว้ เสี่ยจำได้แม่นใช่ไหม เสี่ยเกรียงมองซ้ายมองขวา ก่อนจะดึงวิยดาเข้าไปกอดในมุมอับ จำได้สิ เงิน 10 ล้านที่เบิกมาเตรียมจ่ายค่าเครื่องจักรเยอรมัน พรุ่งนี้มันวางอยู่ในตู้เซฟห้องบัญชี รหัสเซฟที่วิแอบดูมา กูจำได้ขึ้นใจ นี่ใช้แค่เงินนะคะเสี่ย วิยดาย้ำเสียงแข็ง แววตาเปลี่ยนเป็นอำมหิต หลักฐานบัญชีปลอมที่เรายักยอกกันมาเป็นปี เสี่ยต้องเผาให้วอดวาย อย่าให้เหลือซาก ไม่งั้นตำรวจดมกลิ่นเจอแน่ รู้แล้วน่า วันนี้วันพระใหญ่ คนงานหยุดเกือบหมด ยามหน้าประตูกูวางยาในเหล้ามันเรียบร้อยแล้ว เสี่ยเกรียงแสยะยิ้ม พอกูราดน้ำมันจุดไฟเสร็จ เราหอบเงิน 10 ล้านหนีไปเสวยสุขที่หนองคาย ข้ามไปลาวสักพัก พอเรื่องเงียบเราค่อยกลับมาเป็นเศรษฐีที่อื่น วิเตรียมกระเป๋าไว้แล้วค่ะ รถจอดรออยู่ที่ประตูหลัง อย่าให้พลาดนะคะเสี่ย วิทนรองมือรองตีนอีแก่บงกฎไม่ไหวแล้ว วิอยากเป็นคุณนายบ้าง รับรองจะยาหยี คืนนี้โรงงานบงกฎไหมไทยจะกลายเป็นทะเลเพลิง
ความมืดมิดของราตรีกาลเข้าปกคลุมอย่างสมบูรณ์ ดวงจันทร์วันเพ็ญลอยเด่นอยู่กลางท้องฟ้า สาดแสงสีนวลเย็นยะเยือกกระทบหลังคาสังกะสีของโรงงาน บรรยากาศเงียบสงัดจนได้ยินเสียงจิ้งหรีดเรไร ลมพัดแรงขึ้นเรื่อยๆ เป็นสัญญาณของพายุฤดูร้อนที่กำลังตั้งเค้า แต่สำหรับเสี่ยเกรียง มันคือลมส่งท้ายที่จะพัดพาเขาไปสู่อิสรภาพ ภายในโกดังเก็บผ้าฝ้ายและเอกสารบัญชี เสี่ยเกรียงในชุดดำทะมัดทะแมง แต่ยังคงสวมรองเท้าหนังราคาแพงคู่เดิม กำลังแบกแกลลอนน้ำมันขนาด 20 ลิตร มือไม้ของเขาสั่นเทาเล็กน้อยด้วยความตื่นเต้นระคนหวาดกลัว กลิ่นน้ำมันเบนซินฉุนกึกเตะจมูกจนเขาต้องย่นหน้า เร็วเข้าสิวะไอ้เกรียง เร็วเข้า เขาบ่นพึมพำกับตัวเอง ขณะเทน้ำมันราดไปบนกองผ้าฝ้ายม้วนใหญ่ที่วางระเกะระกะ ลามไปจนถึงตู้เก็บเอกสารบัญชีที่ตั้งอยู่มุมห้อง น้ำมันสีใสไหลเจิ่งนองซึมลงไปในเนื้อผ้าอย่างรวดเร็ว กึก เสียงฝีเท้าเบาๆ ดังขึ้นจากทางด้านนอกโกดัง เสี่ยเกรียงสะดุ้งสุดตัว หัวใจหล่นไปอยู่ที่ตะตุ่ม เขารีบหลบเข้าหลังกองลังกระดาษ สายตาลอกแลกมองฝ่าความมืดออกไปทางหน้าต่างบานเกล็ด ที่ใต้ต้นโพใหญ่หน้าโกดัง แสงจันทร์ส่องให้เห็นร่างของชายคนหนึ่งยืนพิงโคนต้นไม้อยู่ ร่างนั้นสวมเสื้อม่อห้อมเก่าคร่ำครึ กางเกงขาก๊วยสีซีด มีผ้าขาวม้าเคียนเอว ในมือคีบบุหรี่ใบจากที่จุดไฟแดงวาบวาบ นั่นคือไอ้มิ่ง คนขับรถส่งของเก่าแก่ของโรงงาน ชายวัยกลางคนที่ปกติจะเป็นคนเงียบขรึม พูดน้อย และมักจะมีแววตาเศร้าสร้อยเสมอ เสี่ยเกรียงถอนหายใจออกมาอย่างโล่งอก โถ่เอ้ยนึกว่าใคร ที่แท้ก็ไอ้มิ่งขี้เมา เสี่ยเกรียงมองไอ้มิ่งด้วยสายตาดูแคลน เขาจำได้ว่าไอ้มิ่งเคยตามจีบวิยดาอยู่พักใหญ่ แต่โดนวิยดาปฏิเสธอย่างไร้เยื่อใยเพราะความจน เสี่ยเกรียงแสยะยิ้มเยาะเย้ยในใจ มองไปเถอะไอ้กระจอก คืนนี้เมียในฝันของมึงจะหนีไปเสวยสุขกับกูแล้ว เขาไม่สนใจว่าไอ้มิ่งจะเห็นเขาหรือไม่ เพราะมั่นใจว่าคนอย่างไอ้มิ่งไม่มีปัญญาทำอะไรเขาได้ เสี่ยเกรียงหันกลับมาที่กองเชื้อเพลิง เขาล้วงไฟแช็กซิปโป้สีทองสลักลายมังกรออกจากกระเป๋าเงินเงง นิ้วโป้งสะบัดฝาเปิดดัง กริก ประกายไฟแลบแลบปลาบ ก่อนที่เปลวไฟสีส้มจะลุกโชนขึ้นที่ปลายไส้เทียน ลาก่อนนะคุณนายบงกชลาก่อน อีแก่หนังเหนียว เขาโยนไฟแช็กทั้งอันลงไปบนกองผ้าที่ชุ่มโชกด้วยน้ำมัน พรึบ เสียงระเบิดของเปลวไฟดังสนั่นหวั่นไหว เปลวไฟสีส้มแดงพวยพุ่งขึ้นสูงอย่างรวดเร็วราวกับอสูรร้ายที่ถูกปลดปล่อย ความร้อนวูบปะทะใบหน้าเสี่ยเกรียงจนแสบผิว เขารีบหันหลังวิ่งหนีตายออกมาทางประตูหลังโกดังที่เปิดแง้มไว้ ที่นั่น รถเบนซ์สปอร์ตคูเป้สีดำสนิทจอดติดเครื่องรออยู่ วิยดานั่งอยู่ที่เบาะข้างคนขับ ประตูฝั่งคนขับเปิดอ้าไว้ เสี่ยเกรียงกระโดดขึ้นรถ หายใจหอบถี่ เหงื่อกาฬไหลท่วมตัว เรียบร้อย ไหม้แล้ว ไปเร็ว วิยดาหันมามองด้วยดวงตาที่เป็นประกายระริก ยิ่งกว่าแสงไฟที่กำลังโหมไหม้โรงงาน แล้วของล่ะ เงินล่ะคะเสี่ย เสี่ยเกรียงตบกระเป๋าหนังใบใหญ่สีดำที่วางอยู่เบาะหลัง อยู่นี่ ครบทุกบาททุกสตางค์10 ล้านเน้นๆ วิยดายิ้มกว้างจนแก้มแทบปริ เธอเอื้อมมือไปลูบกระเป๋าใบนั้นราวกับมันเป็นลูกรัก ดีมากค่ะเสี่ย ออกรถเลยค่ะ อย่าให้ใครเห็น เสี่ยเกรียงเข้าเกียร์ เหยียบคันเร่งมิดตีน รถสปอร์ตหรูพุ่งทะยานออกไปในความมืด ทิ้งรอยล้อบดถนนลูกรังจนฝุ่นตลบ กระจกมองหลังสะท้อนภาพโรงงานทอผ้าที่กำลังถูกเปลวไฟกลืนกิน แสงไฟสีส้มแดงสว่างว่าไปทั่วท้องฟ้า ตัดกับความมืดมิดของคืนเดือนเพ็ญ เสียงไซรีนรถดับเพลิงเริ่มแว่วมาแต่ไกล แต่เสี่ยเกรียงและวิยดาไม่ได้ยินเสียงนั้นแล้ว ในหัวของพวกเขามีแต่เสียงหัวเราะแห่งชัยชนะ และภาพฝันถึงชีวิตใหม่ที่ร่ำรวยล้นฟ้า เราชนะแล้ววิ เราชนะแล้ว เสี่ยเกรียงตะโกนแข่งกับเสียงเครื่องยนต์ ค่ะเสี่ย เราเป็นอิสระแล้ว วิยดาตอบรับ แต่สายตาของเธอกลับจ้องเขม็นไปที่กระเป๋าหนังใบนั้น แววตาของนางงูพิษเริ่มฉายแววโลภโมโทสันที่น่ากลัวกว่าเปลวไฟที่พวกเขาทิ้งไว้เบื้องหลังเสียอีก รถหรูเลี้ยวหายลับไปในทางโค้ง ทิ้งให้ไอ้มิ่งที่ยังคงยืนพิงต้นโพอยู่ที่เดิม มองดูเปลวไฟที่โหมกระหน่ำด้วยสายตาที่ว่างเปล่า หรือบางทีอาจจะไม่ว่างเปล่าเสียทีเดียว เพราะมุมปากของเขากระตุกยิ้มขึ้นมาเล็กน้อย รอยยิ้มที่เย็นยะเยือกยิ่งกว่าแสงจันทร์
เสียงเครื่องยนต์เทอร์โบของรถเบนซ์สปอร์ตคูเป้สีดำสนิทคำรามก้องไปทั่วถนนสายรองที่มุ่งหน้าสู่ออกต่างจังหวัด เส้นทางนี้เป็นทางลัดที่ตัดผ่านทุ่งนาและป่าอ้อย เปลี่ยวร้างไร้ผู้คนและรถสวนทาง ยิ่งขับลึกเข้าไปแสงไฟข้างทางก็ยิ่งห่างหาย จนเหลือเพียงความมืดมิดที่ถูกฉีกกระชากด้วยลำแสงไฟหน้าซีนอนสีขาวจ้าของรถหรู ภายในรถหุ้มเบาะหนังสีแดงเลือดหมู กลิ่นน้ำหอมราคาแพงฉุนกึกของเสี่ยเกรียง ผสมปนเปกับกลิ่นเหงื่อแห่งความตื่นตระหนก และกลิ่นแป้งราคาแพงของวิยาดา บรรยากาศอบอวลไปด้วยความอึดอัดที่เจือความหวังอันริบหรี่ เสี่ยเกรียงกำพวงมาลัยแน่นจนข้อนิ้งปูดโปน เหงื่อเม็ดเป้งผุดพรายตามไรผมที่ปาดเจลไว้จนเรียบแปร่ไหลย้อยลงมาตามขมับผ่านใบหน้าที่เริ่มซีดเผือดผิดกับเสื้อเชิ้ตไหมจีนสีแดงสดที่เขาสวมใส่ ดวงตาของเขาเบิกโพลงจ้องมองถนนเบื้องหน้าอย่างหวาดระแวง ราวกับว่าจะมีรถตำรวจโผล่ออกมาจากเงามืด เร็วอีกสิคะเสี่ย เหยียบให้มิดเลย จะมัวคลานเป็นเต่าอยู่ทำไม วิยาดาแหวกขึ้นเสียงแหลม ร่างบางในชุดเดรสสั้นรัดรูปขยับตัวไปมาอย่างร้อนรน เธอยกมือขึ้นเสยผมดัดลอนที่เริ่มเสียทรงเพราะความชื้น นี่มัน140แล้วนะวิ ถนนมืดขนาดนี้ หลุมบ่อก็เยอะ เกิดคว่ำตายห่าขึ้นมา เงิน10 ล้านก็ไม่ได้ใช้นะเว้ย เสี่ยเกรียงตะคอกกลับ สายตายังคงจับจ้องที่ถนน ตายก็ดีกว่าติดคุก วิยาดาสวนกลับทันควัน เธอกอดกระเป๋าหนังใบใหญ่สีดำไว้แน่อก ราวกับมันเป็นเครื่องยึดเหนี่ยวจิตใจเดียวที่เหลืออยู่ ป่านนี้อีแก่บงกฎคงเต้นเป็นเจ้าเข้าแล้ว โรงงานวอดวายขนาดนั้น สมน้ำหน้ามันนัก เสี่ยแน่ใจนะว่าทางนี้ไปถึงหนองคายได้ เออ ฉันเคยมาส่งของกับไอ้มิ่งมันสมัยก่อน ทางนี้แหละทางหนีทีไหลที่ดีที่สุด ไม่มีด่านตำรวจแน่ เสี่ยเกรียงพยายามปลอบใจตัวเองมากกว่าบอกหญิงสาว ทันใดนั้นท้องฟ้าที่มืดมิดก็คำรามลั่น เสียงฟ้าผ่าเปรี้ยงปร้างดังสนั่นหวั่นไหว แสงแลบแปลปลาบฉายให้เห็นเงาตะคุ่มของต้นไม้ข้างทาง ที่ดูราวกับผีเปรตยืนเข้าแถวรอก้อน ก่อนที่เม็ดฝนขนาดใหญ่จะเทกระหน่ำลงมาราวกับฟ้ารั่ว สู้ เสียงฝนกระทบหลังคารถดังสนั่นหวั่นไหวจนแทบจะกลบเสียงเครื่องยนต์ ทัศนวิสัยเบื้องหน้ากลายเป็นกำแพงน้ำสีขาวโพลน เสี่ยเกรียงรีบเปิดที่ปัดลมฝนเบอร์แรงสุด แต่มันก็แทบจะกวาดน้ำออกไม่ทัน เวรเอ้ย ตกมาทำซากอะไรตอนนี้วะ เสี่ยเกรียงสบถลั่น ลดความเร็วลงเล็กน้อยเพราะเริ่มมองไม่เห็นทาง อย่าผ่อนคันเร่งนะเสี่ย ขับไป วิบอกให้ขับไป วิยาดาหวีดร้องด้วยความกลัว เธอหันไปมองกระจกหลังด้วยความหวาดระแวง แม้ข้างหลังจะมีแต่ความมืดก็ตาม วิสังหรณ์ใจไม่ดีเลย รู้สึกเหมือนมีคนตามเรามา ใครจะตามมา ฝนตกห่าลงขนาดนี้ ใครมันบ้าขับรถไล่ล่าเรา แกประสาทหลอนไปเองแล้ววิ เสี่ยเกรียงพยายามข่มเสียงให้เข้ม แต่ในใจเขาก็เริ่มหวั่นไหว ถนนลูกรังที่เปียกชุ่มเริ่มกลายเป็นโคลนลื่น รถสปอร์ตที่ออกแบบมาเพื่อวิ่งบนถนนเรียบ เริ่มมีอาการโคลงเคลง แล้วเงินละเสี่ย เสี่ยเช็คดีแล้วใช่ไหมตอนหยิบออกมาจากเซฟ โอ้ย ถามเซ้าซี้จริง ก็กูบอกแล้วไงว่ากวาดมาหมดตู้ แบงค์พันเป็นปึก มัดยางไว้อย่างดี กูเห็นกับตา เสี่ยเกรียงเริ่มฉุนเฉียว หยุดถามเรื่องเงิน แล้วช่วยดูทางหน่อยโว้ย มองไม่เห็นอะไรเลยเนี่ย บรรยากาศในรถตึงเครียดถึงขีดสุด ความฝันหวานที่จะไปเสวยสุขเริ่มถูกชะล้างด้วยสายฝนและความกลัว เสียงล้อรถบดกับถนนโคลนดังครืดคราดน่าสยดสยอง รถเริ่มส่ายไปมาเหมือนงูเลื้อย เสี่ย รถเป็นอะไร ทำไมมันส่ายแบบนั้น วิยาดาหวีดร้อง มือเกร็งจิกเบาะหนังจนเป็นรอยเล็บ ถนนมันลื่น เงียบปากสักทีได้ไหมวะ เสี่ยเกรียงตวาดลั่น พยายามหักพวงมาลัยประคองรถ แต่ทันใดนั้นเขาก็สัมผัสได้ถึงความผิดปกติที่น่าสะพรึงกลัวยิ่งกว่าถนนลื่น พวงมาลัยเบาหวิวราวกับไม่ได้เชื่อมต่อกับล้อ และเมื่อเขาแตะเบรกเพื่อชะลอความเร็วเข้าโค้งข้างหน้า วืด เท้าของเขาจมหายลงจนติดพื้น ไร้แรงต้านทานใดๆ รถไม่มีทีท่าจะชะลอลงแม้แต่น้อย
เฮ้ย เฮ้ย เบรก เบรกหาย เสี่ยเกรียงร้องเสียงหลง ใบหน้าซีดเผือดไร้สีเลือด ดวงตาถลนด้วยความตกใจสุดขีด เขาย้ำเท้ากระแทกแป้นเบรกซ้ำๆ ปึก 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 แต่รถกลับพุ่งทะยานไปข้างหน้าด้วยแรงส่งเดิม บวกกับความลื่นของถนน อะไรนะ เสี่ยว่าไงนะ วิยดาหันขวับมามอง คอแห้งผาก เบรกไม่อยู่ รถเบรกแตก ไอ้ชิบหายเอ้ย เสี่ยเกรียงสะบดลั่น มือไม้ปั่นป่วน หักพวงมาลัยไปมา เพื่อพยายามชะลอรถด้วยแรงเสียดทาน แต่รถกลับหมุนคว้างกลางถนน ท้ายปัดไปมา กวาดเอาน้ำโคลนสาดกระจาย
กรี๊ดเสี่ยทำอะไรสักอย่างสิ อย่าให้รถคว่ำนะ เงิน เงินของวิ แทนที่วิยดาจะห่วงชีวิต เธอกลับกอดกระเป๋าเงินแน่นขึ้นไปอีก ความโลภเข้าครอบงำสติสัมปชัญญะจนหมดสิ้น ในวินาทีแห่งความเป็นความตาย ความคิดชั่ววูบก็ผุดขึ้นมาในสมองของวิยดา ถ้าเกิดอุบัติเหตุ ถ้าเสี่ยเกรียงตาย แล้วฉันรอด เงินนี้จะเป็นของฉันคนเดียว แต่เงินมันครบจริงไหม ความระแวงสงสัยที่สั่งสมมาบวกกับความเครียดทำให้เธอตัดสินใจทำสิ่งที่บ้าคลั่งที่สุด วิ ช่วยกันดูทาง ข้างหน้ามีโค้งถักศอก เสี่ยเกรียงตะโกนสั่งแข่งกับเสียงฝน แต่วิยดาไม่ฟัง มือสั่นเทาของเธอกระชากซิปกระเป๋าหนังใบใหญ่ออกอย่างแรง แควก ต้องเช็คเงิน ต้องเช็คเงินก่อน เธอพึมพำเหมือนคนเสียสติ เธอล้วงมือลงไปหยิบมัดธนบัตรขึ้นมาปึกหนึ่งท่ามกลางความมืดสลัว เปรี้ยง แสงฟ้าแลบสว่างวาบขึ้นอีกครั้ง แสงสีขาวนวลส่องลอดกระจกรถเข้ามา ตกกระทบสิ่งที่อยู่ในมือของวิยดาอย่างชัดเจน มันไม่ใช่กระดาษสีเทาที่มีรูปในหลวง แต่มันคือกระดาษสีเหลืองนวล พิมพ์ลายแดงและทอง ตรงกลางมีรูปท่านยมบาลหน้าดุ หรือที่คนจีนเรียกว่าแบงก์กงเต็กสำหรับเผาให้คนตาย และเมื่อเธอกระชากปึกอื่นๆออกมาดู มันมีแต่เศษหนังสือพิมพ์ตัดขนาดเท่าแบงก์ยัดไส้อยู่เต็มไปหมด กรี๊ด เสียงกรีดร้องของวิยดาดังโหยหวนยิ่งกว่าเสียงฟ้าผ่า เธอขว้างปึกแบงก์กงเต็กใส่หน้าเสี่ยเกรียง ด้วยความโกรธแค้นและตกใจสุดขีด มันไม่ใช่เงินเสี่ย มันไม่ใช่เงิน มันเป็นแบงก์กงเต็ก อีบงกช อีบงกชมันหลอกเรา วิยดาตะโกนลั่นรถ กระดาษเงินกระดาษทองปลิวว่อนไปทั่วห้องโดยสาร บดบังทัศนวิสัยของคนขับจนหมดสิ้น เฮ้ย อะไรวะ วิ เอามันออกไป เสี่ยเกรียงตกใจสุดขีด เมื่อเห็นแบงก์กงเต็กปลิวมาแปะหน้า เธอพยายามปัดป่ายมือไล่กระดาษพวกนั้นออกทำให้มือหลุดจากพวงมาลัย ภาพสุดท้ายที่เสี่ยเกรียงเห็นเมื่อปัดกระดาษออก คือโค้งหักศอกที่อยู่ตรงหน้า และเสาหลักลายขาวดำที่ตั้งตระหง่านอยู่ริมคลองชลประทานน้ำเชี่ยวกราก ไม่ เสี่ยเกรียงกระทืบเบรกที่ว่างเปล่าเป็นครั้งสุดท้าย รถเบนซ์คันงามพุ่งแหกโค้งด้วยความเร็วสูง ราวกับลูกธนูที่หลุดจากคัน ลอยละลิ้วข้ามพงหญ้ารกชัด โครม ตูม เสียงตัวถังกระแทกกับพื้นดินริมตลิ่งดังสนั่นหวั่นไหว เศษกระจกแตกกระจาย ก่อนที่รถทั้งคันจะพุ่งตกลงสู่คลองชลประทานขนาดใหญ่ที่มีน้ำไหลเชี่ยว น้ำสีโคลนทะลักเข้ามาในรถอย่างรวดเร็ว ผ่านรอยแตก ในรถที่กำลังจมดิ่ง เสี่ยเกรียงและวิยดาถูกแรงกระแทกอัดเข้ากับคอนโซลด้ายหน้า และประตูอย่างจัง ร่างกายบิดเบี้ยวผิดรูป ความเจ็บปวดแล่นพล่านไปทั่วสรรพางกายกาย แต่เสียงที่ดังอยู่ในหูของทั้งคู่ ไม่ใช่เสียงน้ำหรือเสียงความเจ็บปวด แต่มันคือเสียงหัวเราะ เสียงหัวเราะเย็นเยียบของคุณนายบงกชที่ดังก้องอยู่ในมโนสำนึก และภาพแบงก์กงเต็กที่ลอยฟ่องอยู่รอบๆตัวพวกเขาในน้ำที่กำลังท่วมสูงขึ้นเรื่อยๆ ราวกับเป็นการเยาะเย้ยถากถางจากนรก สติของเสี่ยเกรียงค่อยๆเลือนรางลง ท่ามกลางความมืดมิดใต้น้ำ เขาเห็นมือของวิยดาที่ยังคงพยายามไขว่คว้าหาอากาศ แต่สิ่งที่เธอคว้าได้กลับเป็นเพียงเศษหนังสือพิมพ์ที่เปื่อยยุ่ย แล้วทุกอย่างก็ดับวูบลง เหลือเพียงความเงียบสงัดของสายน้ำที่ไหลเอื่อย กลบฝังความโลภและความชั่วร้ายไว้เบื้องล่าง รอคอยให้ความจริงโผล่พ้นน้ำขึ้นมาในยามเช้า
กลิ่นน้ำยาฆ่าเชื้อฉุนจมูก และเสียงเครื่องช่วยหายใจที่ดังเป็นจังหวะ ฟืด ฟาด เป็นสิ่งแรกที่ปลุกสติของเสี่ยเกรียงให้ตื่นขึ้นจากความมืดมิด เขาพยายามจะขยับตัวตามสัญชาตญาณ แต่กลับพบว่าร่างกายหนักอึ้งราวกับถูกหินผาทับไว้ ความเจ็บปวดร้าวระบมแล่นพล่านไปทั่วทุกอนูของกระดูกสันหลัง เขาลืมตาขึ้นอย่างยากลำบาก ภาพเพดานสีขาวโพลนค่อยๆ ปรากฏชัดขึ้น แสงไฟนีออนสว่างจ้าจนต้องหยีตา ฟื้นแล้วเหรอคะคนไข้ เสียงพยาบาลสาวดังขึ้นข้างหู แต่เสี่ยเกรียงไม่สนใจ เขาพยายามจะหันคอไปมองรอบๆ แต่ทำได้เพียงกลอกตา ความรู้สึกหวาดกลัวเริ่มเกาะกุมจิตใจเมื่อพบว่า แขนและขาของเขาไร้ความรู้สึกโดยสิ้นเชิง ที่เตียงข้างๆ มีร่างของหญิงสาวที่ถูกพันด้วยผ้าพันแผล จนแทบจำเขาเดิมไม่ได้ วิยดานอนนิ่งอยู่ตรงนั้น ขาข้างหนึ่งถูกดึงรั้งด้วยอุปกรณ์ดามกระดูก ใบหน้าซีกซ้ายถูกปิดทับด้วยผ้าก๊อซหนา เหลือเพียงดวงตาข้างขวาที่เปิดโพลงจ้องมองเพดานด้วยความว่างเปล่า และน้ำตาที่ไหลรินเงียบๆ เกิดอะไรขึ้น เสี่ยเกรียงพยายามเปล่งเสียง แต่เสียงที่ออกมาแหบพร่ายยิ่งกว่าเสียงกระซิบ พยาบาลสาวเดินเข้ามาเช็คสายน้ำเกลือ ก่อนจะเอ่ยด้วยน้ำเสียงราบเรียบตามหน้าที่ พวกคุณประสบอุบัติเหตุรถตกคลองค่ะ อาการสาหัสมาก กระดูกสันหลังเคลื่อนทับเส้นประสาททั้งคู่ หมอเสียใจด้วยนะคะ แต่พวกคุณอาจจะเดินไม่ได้อีกตลอดชีวิต คำว่าเดินไม่ได้ดังก้องในหัวของเสี่ยเกรียง ราวกับเสียงฟ้าผ่าซ้ำสอง เขากรีดร้องในใจแต่ไร้เสียง ความฝันที่จะไปเสวยสุขกับเงิน10 ล้านพังทลายลงตรงหน้า ตอนนี้เขากลายเป็นแค่ก้อนเนื้อที่ขยับไม่ได้ ก๊อก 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 เสียงเคาะประตูห้องพักฟื้น VIP ดังขึ้นอย่างมีมารยาท ก่อนที่บานประตูจะถูกผลักเข้ามาอย่างช้าๆ เสียงรองเท้าส้นสูงกระทบพื้นกระเบื้องยางดังกลิก กลิก จังหวะการเดินที่มั่นคงและสม่ำเสมอ บ่งบอกถึงอำนาจของผู้มาเยือน กลิ่นน้ำหอมกลิ่นกุหลาบฝรั่งเศสราคาแพงลอยนำมาก่อนตัว ร่างของผู้มาเยือนปรากฏอยู่ในกรอบประตู
คุณนายบงกฎก้าวเข้ามาในห้องด้วยท่วงทาดุจนางพญา วันนี้นางแต่งกายเต็มยศยิ่งกว่าวันไหนๆ นางสวมชุดไทยบรมพิมานสีดำสนิท ตัดเย็บจากผ้าไหมยกดิ้นทองลายดอกพิกุล ผ้าซิ่นยาวกรอมเท้าทิ้งตัวสวย เข็มขัดทองคำฝังทับทิมเส้นโตคาดอยู่ที่เอวคอด บนบ่ามีผ้าคลุมไหล่ขนเฟอร์สีเทาควันบุหรี่ เพิ่มความหรูหรา ใบหน้าแต่งแต้มอย่างประณีต ปากสีแดงเลือดนกเหยียดยิ้มที่มุมปากเล็กน้อย ผมเกล้ามวลสูงปักปินทองคำฝังเพชรระยิบระยับระยับ ในมือของนางไม่ได้ถืออาวุธ แต่ถือกระเช้าผลไม้ขนาดใหญ่ที่จัดตกแต่งอย่างสวยงาม และช่อดอกลิลลี่สีขาว ดอกไม้ที่นิยมใช้ในงานศพ ตายจริง ฟื้นกันแล้วหรือคะหนู นึกว่าจะต้องจุดธูปเรียกวิญญาณกลับเข้าร่างเสียแล้ว คุณนายบงกฎเอ่ยเสียงหวานหยดย้อย แต่แววตากลับเย็นเยือกยิ่งกว่าน้ำแข็งขั้วโลก นางเดินเข้ามาวางกระเช้าผลไม้ที่โต๊ะข้างเตียงเสี่ยเกรียงอย่างเบามือ แล้วหันมายิ้มให้พยาบาล ขอบคุณมากนะจ๊ะหนู เดี๋ยวฉันขออยู่คุยกับคนป่วยตามลำพังหน่อย สามีภรรยามีเรื่องต้องปรับความเข้าใจกันเยอะเชียว พยาบาลรับคำแล้วรีบเดินออกจากห้องไป ทิ้งให้บรรยากาศในห้องเย็นยะเยือกลงอย่างรวดเร็ว เสี่ยเกรียงมองภรรยาของตนด้วยความหวาดกลัว สายตาของเขาสั่นระริก บงกฎ คุณรู้ รู้อะไรหรือคะคุณพี่ คุณนายบงกฎลากเก้าอี้มานั่งตรงกลางระหว่างเตียงทั้งสอง นางนั่งไขว่ห้างด้วยท่วงทาสง่างาม มือเรียวสวยลูบแหวนเพชรเม็ดเป่งที่นิ้วนางข้างซ้ายเล่น รู้ว่าพี่จะพาอีเลขาหน้าห้องหนี หรือรู้ว่าพี่วางแผนเผาโรงงานของฉัน วิยดาที่นอนนิ่งอยู่อีกเตียงพยายามจะส่งเสียงประท้วง อืม อืม แต่นางทำได้เพียงแค่นั้น น้ำตาแห่งความเจ็บปวดและอับอายไหลพรากเมื่อเห็นสายตาเหยียดหยามของคุณนายบงกฎ จุจุ อย่าเพิ่งส่งเสียงสิแม่วิยดา เดี๋ยวแผลที่ปากจะฉีกเอานะ หน้าสวยๆเสียโฉมหมดแล้ว น่าเสียดายจัง คุณนายบงกฎปลายตามองวิยดาเหมือนมองแมลงสาบที่ถูกเหยียบไส้แตก ฉันอุตส่าห์เอาส้มมาฝาก เห็นว่าชอบกินไม่ใช่เหรอ ของฟรีน่ะ
คุณทำอะไรกับรถ เสี่ยเกรียงรวบรวมแรงเฮือกสุดท้ายถามออกไป เขาเริ่มประติดประต่อเรื่องราวในหัว ไอ้มิ่ง คุณใช้ไอ้มิ่งใช่ไหม คุณนายบงกฎหัวเราะเบาๆในลำคอ เสียงหัวเราะที่ฟังดูรื่นรม แต่บาดลึกไปถึงขั้วหัวใจ แหม สมกับที่เป็นผัวฉันมาหลายปี ยังพอมีความฉลาดเหลืออยู่บ้างนะ นางลุกขึ้นเดินไปหยุดที่ปลายเตียง จ้องหน้าเสี่ยเกรียงเขม็ง
ใช่ ฉันรู้เรื่องโสมมของพวกแกมาเป็นเดือนแล้ว ฉันเห็นบัญชีที่พวกแกตกแต่ง ฉันเห็นชัดที่พวกแกนัดแนะกัน คิดเหรอ ว่าคนอย่างบงกฎจะโง่ให้แมงดาเกาะกินฟรีๆ ฉันจ้างนายมิ่ง อดีตผัวเก่าของแม่เลขาคนสวยนี่ไง คุณนายบงกฎชี้ไปที่วิยดา นายมิ่งมันแค้นมากนะที่ถูกทิ้ง มันเลยอาสาทำงานนี้ให้ฉันด้วยความเต็มใจ หน้าที่ของมันง่ายนิดเดียว คือสลับกระเป๋าเงินในเซฟตอนที่แกเผลอ และก็ตัดสายเบรกรถเบนซ์คันโปรดของแก แก แกมันปีศาจ เสี่ยเกรียงตะโกนเสียงแหบ แววตาเต็มไปด้วยความอาฆาต ปีศาจเหรอ คุณนายบงกฎเลิกคิ้วสูง แล้วคนที่คิดจะเผาโรงงานเมียตัวเอง ขโมยเงิน10 ล้าน แล้วหนีไปกับชู้ เรียกว่าเทวดาหรือไงคะ คุณพี่ นางก้มลงมาใกล้หน้าเสี่ยเกรียง จนเขาสัมผัสได้ถึงลมหายใจอุ่นๆ ฉันให้โอกาสพี่แล้วนะเกรียง ฉันรอรอให้พี่เปลี่ยนใจ แต่พี่ก็ยังเลือกที่จะจุดไฟแช็กนั่น พี่เลือกทางเดินลงนรกของพี่เอง วิยดาร้องไห้โฮออกมาเสียงดัง พยายามดิ้นรน แต่ร่างกายไม่ตอบสนอง ความเจ็บปวดทางกาย เทียบไม่ได้เลยกับความเจ็บใจที่รู้ว่าตัวเอง ตกเป็นหมากในเกมนี้มาตั้งแต่ต้น อ้อ แล้วก็มีอีกเรื่องที่พี่ควรจะรู้เพื่อความสบายใจ คุณนายบงกฎยืดตัวขึ้น ยิ้มกว้างอย่างผู้ชนะ นางหยิบซองเอกสารสีน้ำตาลออกมาจากกระเป๋าถือ แล้วโยนลงบนอกของเสี่ยเกรียง นี่คือกรรมธรรม์ประกันภัยฉบับใหม่ ที่ฉันเพิ่งทำเมื่อเดือนที่แล้ว วงเงินประกันอัคคีภัยสูงลิบหลิ่ว เสี่ยเกรียงเบิกตาโพลง หมายความว่า ใช่ค่ะ โรงงานเก่านั่น เครื่องจักรมือสองเน่าๆพวกนั้น ฉันอยากจะรื้อทิ้งเพื่อสร้างห้างสรรพสินค้าใหม่มาตั้งนานแล้ว แต่ติดที่ค่ารื้อถอนมันแพง ขอบใจนะคุณพี่ที่ช่วยเคลียร์พื้นที่ให้ฉันจนโล่งเตียน แถมได้เงินประกันก้อนโตมาลงทุนฟรีอีกต่างหาก คุณนายบงกฎหัวเราะร่าอย่างสะใจ พี่นี่มันเป็นผัวประเสริฐจริงๆ ช่วยเมียทำมาหากินจนวินาทีสุดท้าย ส่วนเงิน10 ล้านบาทนั่น นางหันไปมองวิยดาที่นอนตัวสั่นเทา ไม่ต้องห่วงนะ มันปลอดภัยดีอยู่ในบัญชีลับของฉัน ฉันถือซะว่าเป็นค่าทำขวัญที่พวกแกสวมเขาให้ฉัน และเป็นค่าจ้างที่ช่วยเผาโรงงานให้ บรรยากาศในห้องเงียบสงัด มีเพียงเสียงสะอื้นของวิยดา และเสียงหายใจหอบถี่ของเสี่ยเกรียง ที่กำลังจะกระอักเลือดด้วยความแค้น เอาล่ะ หมดธุระของฉันแล้ว เชิญนอนพักผ่อนเสวยสุขกับผลกรรมของพวกแกไปเถอะ คุณนายบงกฎจัดเสื้อผ้าให้เรียบร้อย นางมองดูผลงานศิลปะที่มีชีวิตทั้งสองชิ้นด้วยความพึงพอใจ ไม่ต้องห่วงเรื่องค่ารักษานะ ฉันจะจ่ายให้ ฉันจะเลี้ยงดูพวกแกอย่างดี ให้พวกแกนอนเป็นผัก มองดูความสำเร็จของฉัน มองดูฉันใช้เงินที่พวกแกอยากได้ ให้ตายทั้งเป็นไปจนกว่าจะหมดเวรหมดกรรม คุณนายบงกฎก้มลงมากระซิบข้างหูเสี่ยเกรียงเป็นครั้งสุดท้าย ประโยคที่ทำให้เขาต้องจำไปจนวันตาย จำไว้นะเกรียง เล่นกับไฟ มันก็แค่ร้อน แต่เล่นกับบงกฎมึงจะไม่มีวันได้ผุดได้เกิด นางยืดตัวขึ้นสะบัดชายผ้าไหมสีดำ แล้วเดินหันหลังออกจากห้องไปอย่างสง่างาม เสียงรองเท้าส้นสูงดัง คลิก คลิก ห่างออกไปเรื่อยๆ จนเงียบหาย ทิ้งไว้เพียงเสียเกรียงและวิยดา ที่ต้องนอนจ้องตากันด้วยความสิ้นหวัง ดวงตาที่เคยเต็มไปด้วยตัณหาและความโลภ บัดนี้เหลือเพียงความว่างเปล่า และความเจ็บปวดที่ไม่มีวันสิ้นสุด ในคุกที่เรียกว่าร่างกายของตัวเอง